วันนี้เราก็จะมาซื้อไวน์กันนะคะ ซื้อไวน์ซื้อเหล้ากันนะคะ ไปดูเลยจ้า ร้านนี้เนาะ ร้านนี้นะคะ ดูเลย ชอบแบบไหนนะ ชอบแบบไหนเอ่ยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เลือกกินเลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คล้ายแสงโสมบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีให้เลือกเลยนะคะ อันนี้ก็ไวน์นะคะ ไวน์ อันนี้ไวน์ วอดก้า อันนี้วอดก้านะคะ แบบนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย อร่อย แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ